ผมมีความคืบหน้าอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนั่นก็คือกลุ่มคนที่ถูก ตัดสิทธิ์ไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับเพราะว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จอันเนื่องมาจากว่าข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องจะว่าด้วยเรื่องของการคีย์ไม่ถูกต้องจะว่าด้วยเรื่องของระบบข้อมูลผิดพลาดเว็บไซต์ผิดพลาดหรือว่าฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ก็ตามแต่นะครับคนกลุ่มนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปตั้งแต่ต้นเพราะลงทะเบียนไม่ผ่านมีมากถึง1,700,000 คน ย้ำนะครับว่ามีมากถึง1,700,000 คนนะครับทีนี้กระทรวงการคลังเคยบอกเอาไว้นะครับว่าจะหาวิธีการที่เหมาะสมไปช่วยเหลือคนกลุ่มนี้เนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาจากคุณรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเพิ่มเติมนะครับว่าสืบเนื่องจากว่าภายในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ก็คือไล่ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับกระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินเยียวยาออกไปอีกประมาณ1,400,000 คนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธแล้วหลังจากนั้นจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพฤหัสบดีกับวันศุกร์นั้นจะมีกลุ่มที่ตกหล่นและอยู่ระหว่างการตรวจสอบและผ่านสิทธิ์ได้รับเงินเนี่ยเพิ่มเติมหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราฉายภาพให้ดูขั้นตอนในสัปดาห์หน้าเราก็จะทราบว่าผ่านไปแล้วณขณะนี้ที่ผมอัดคลิปนะครับ15 ล้านคนสัปดาห์หน้าคงเต็มนะครับ สัปดาห์หน้ามีความเป็นไปได้สูงว่าจะเต็มงบทั้ง16 ล้านคนแล้วอาจจะเหลืออยู่บางกลุ่มสักหลักพันหรือหลักหมื่นก็ตามแต่เนี่ยก็จะค่อยๆไปเก็บจนหมดหรือว่าจนครบทุกคนทุกกลุ่มนะครับเราหวังใจว่าจะเป็นแบบนั้นเพราะกระบวนการที่ล่าช้ามาแล้วเนี่ยนะครับมันไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ก็อยากให้กระทรวงการคลังเนี่ย เก็บให้หมดแม้ว่าจะต้องเสียเวลาแม้ว่าจะต้องล่าช้าไปขนาดไหนก็ตามแต่ใจหนึ่งก็พยายามเรียกร้องให้รีบกันเต็มที่เห็นอะไรไหมครับคุณผู้ชมครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคน1,700,000 คนเกี่ยวครับคุณผู้ชมครับเพราะตอนนี้เนี่ยหมายความว่าถ้าเก็บทุกกลุ่มเล็กๆน้อยๆหมดแล้วภายในสัปดาห์หน้าและค่อยๆเก็บกันไปทีละเรื่อยๆอาจจะเหลือหลักพันหลักหมื่นหรือหลักร้อยคนก็ตามแต่เนี่ยนะครับก็ต้องเก็บให้หมดพอเขาเก็บให้หมดเสร็จปุ๊บเนี่ยหมายความว่าอะไรเขาก็ต้องไปจ่ายเงินหรือว่าไปดูแล ให้กับคนอีก1,700,000 คนซึ่งรอคิวอยู่นะครับรอคิวอยู่ทีนี้ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้าแต่มีครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเริ่มวันจันทร์ที่18 19 20 21 22เห็นไหม23 24จบวันอาทิตย์หน้าไปวันที่24แล้วอีกอาทิตย์ถัดไปก็เข้าสู่สิ้นเดือนแล้วแล้วก็จะเข้าสู่เดือนใหม่ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าไปเก็บตกคน1.7 ล้าน ตั้งแต่หลังจากสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าสู่เดือนอะไรเดือนมิถุนายนจึงมีคำพูดออกมาไงครับว่า ถ้าหากลงไปเก็บตกกลุ่ม1.7 ล้านอาจจะได้ครบทุกคนไหมไม่ทราบ หรือได้เท่าไหร่ก็ว่ากันมาตามเหตุและผลเนี่ยนะครับ คนกลุ่ม1.7 ล้านเนี่ยก็จะได้เงินนะมีโอกาสที่จะได้เงิน 3 เดือนรวดเลยนะครับ ในเดือนมิถุนายนรวมทั้งหมดเป็นเงิน 15,000 บาทนะครับ ข้อมูลที่ผมเอามาพูดนั้นเป็นข้อมูลข้อเท็จจริง ซึ่งเกิดมาจากการให้สัมภาษณ์ของผู้ที่เกี่ยวข้อง และรวมไปถึงการลำดับที่มาที่ไปและเทียบเคียงสถานการณ์ในระยะเวลาว่ามันน่าจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นกลุ่ม1.7 ล้านคนนะครับ ท่านอย่าเพิ่งท้อนะครับ รอติดตามข่าวสารได้เลยเมื่อเคลียร์กลุ่มต่างๆ ภายในสัปดาห์นี้หรือประมาณสัปดาห์หน้าจนแล้วเสร็จเนี่ยนะครับ ทั้งนี้ก็จะถึงคิวของท่านและไปบรรจบกับเดือนมิถุนายนพอดิบพอดี ก็จะเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับ 3 เดือนรวด 15,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ